อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
มือนิ่ม
การโค้งไปตามตีนผมนะครับ เข้าให้ดูใหม่ดิด้านข้างเนี้ยถ้าดูเข้าให้ดูใหม่ เออนั่นแหละเข้านั่นแหละเยี่ยวเยอะๆ นั่นแหละนิ้วโป้งซ้ายต้องอยู่นี่ เออแล้วเบบี้ต้องวางให้แนบวางให้ ชิดกับเส้นใช่ไหมอยู่ใต้เส้นน่ะ วางมันไม่ให้เต็มใบใช่ไหมแล้วก็ค่อย ลากลงมาค่อยๆลากลงมาเบาๆนั่นแหละ นั่นแหละเข้าให้มันได้ใบมีด นั่นแหละ วางสองทีก็หมดแล้วเพราะว่าใบมีดเราหน้าใหญ่ด้วย โอเคเราสังเกตว่าเส้นมันสวยก็ใช้ได้แล้วข้างล่างก็ลากทิ้งเลย สี่ข้างองศาลากขนอ่อนทิ้งใต้ใบหูอ่ะลาก ดี นั่นแหละดี ดี
ถ้าร้อนนะพี่บอก ตามสบายตามสบาย
ดี no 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 no
ยากไหมของพี่ยากไหม
เฮ้ย
ข้างเนี้ยเธอต้องวางใบมีดลงคว่ำใบมีดลง
อย่างนี้ เอียงคอนิดนึงนะครับ
เออ
ขนาดนั้นเลยนะ
ข้างนี้กันง่ายไหม เออกันไปเลย ตามเส้นที่เราขีดไว้
ตามสบายนะ
ครับผม
เออ เราเต็มที่เลยที่เราเป็นลูกค้า
เดี๋ยวลูกค้าเดี๋ยวพี่ผมไม่เดี๋ยวลูกค้าร้อน
ไม่ เอาลูกค้าทำให้มันแบบว่าดีที่สุดแล้วก็เอาให้ เต็มที่อ่ะตามที่เรานี่เลย ไม่ซีเรียส
ราคาแบบยาวสวย
ไม่เป็นไรเราก็ทำให้มันเย็นแล้วก็ปล่อยทีละช่อเลย